อยู่วงการหลายปีถูกมองสวยไม่พอเป็นนางเอก บ้านพระพาย รมิดา ไม่ดังเท่ารุ่นพี่ ได้ดีคว้าลูกชายเศรษฐีเมืองไทย แอบซุ่มเป็นว่าที่สะใภ้ ถูกมองสวยไม่พอเป็นนางเอกช่องหลากสี ขอใช้ฝีมือพิสูจน์ตัวเอง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่น่าจับตามอง สำหรับพระพาย รมิดา ธีรพัฒน์ นางเอกขึ้นลูกใหม่ของช่องหลากสี ที่ได้เล่นละครประกบพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ นางเอกสาวหน้าหวานเล่าให้เราฟังว่า ตอนที่ได้เข้ามาทำงานในช่อง ตอนแรกเข้ามาเป็นผู้ประกาศคั่นรายการก่อน ตอนนั้นเขาเปิดรับสมัครค่ะ คุณแม่ก็ถามว่าหนูสนใจไหม ซึ่งตอนนั้นหนูอยู่ม.6 และจะว่าง 6 เดือนหลังจากที่สอบติด ก็เลยมาลองมาหาประสบการณ์ดูค่ะ ที่อยากลองเข้ามาทำงานในวงการ เอาตรงๆนะคะ ตอนนั้นอยากมีตังค์ อยากหาตังค์แล้วก็เข้ามาทำ ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะได้มาเป็นนักแสดง ระหว่างที่เป็นผู้ประกาศคั่นรายการ ก็ได้ลองไปแคสมา2รอบ รอบแรกไม่ผ่าน ก็ได้มาลองอีกครั้ง เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นนางเอก แต่พอมีโอกาสก็ได้มาเป็น ซึ่งพอได้โอกาสมาก็คิดว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะ ที่จะได้โอกาสดีๆแบบนี้ และต้องยอมรับว่าพระพายนั้นเป็นนางเอกที่โดนพูดถึงในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเช่นกัน ซึ่งพระพายตอบเราว่าตอนนั้นคิดว่าฉันทำอะไรผิด แต่ก็บอกตัวเองว่าเราก็ได้แค่นี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ได้แต่บอกตัวเองว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอ และหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เรียกว่างานเข้าไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวอย่างพระพาย รมิดา หลังมีชาวเน็ตเปิดวาบอ้างว่าเธอคือสาวปริศนาที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ควงไปเช่ารถที่จังหวัดน่าน และเดาว่าอาจจะไปถ่ายละครที่เล่นด้วยกัน ทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเบลล่ารานี แต่ก็มีบางรายโยงว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หนุ่มเวียร์เลิกลากับสาวเบลล่าก็ได้ จนมีบางคนไม่พอใจ ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้จัดการของพระพายก็ออกมาชี้แจงกับสื่อดังไปแล้วว่าพระพายไม่เคยไปจังหวัดน่านกับหนุ่มเวียร์ มีหลักฐานเป็นไฟล์บินในวันที่เกิดประเด็นขึ้นด้วย ล่าสุดชาวเน็ตยังงัดอีกหนึ่งหลักฐานมาช่วยสาวพระพาย นั่นคือภาพหวานของพระพายกับแฟนหนุ่มนอกวงการ นามว่าแหนนโชติชนกชิดชอบ ลูกชายคนเล็กของเนวินชิดชอบนั่นเอง และเมื่อเข้าไปส่อง IG ก็พบว่าฝ่ายชายเพิ่งลงภาพคู่กับพระพาย เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งเป็นการยืนยันว่าความรักของทั้งคู่ยังปกติดีเหมือนเดิม